เจ้าเจ้าเจ้าหวัดดีวัยรุ่นเมกาทุกคนทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่channel CoNela วันนี้อยู่กันในเกม Car Parking กันอีกเช่นเคยฮะในคลิปนี้พี่จะมารีวิวเจ้ารถ McLaren พี วัน ที่พี่ได้ฟรีมานะครับจากน้องคนหนึ่งที่วางขายในด่าน Desert นะฮะน้องเขามาวางขายในราคาอ่าหนึ่งร้อยบาทนะครับผมหนึ่งร้อยบาทในเกม <laughs> ซึ่งจะบอกว่าผมเป็นคนที่โชคดีก็ว่าได้แต่มันก็มันอยู่ที่คนกดซื้อครับเพราะว่าถ้าใครมือเร็วคนนั้นก็กดซื้อได้ก่อนอะไรประมาณนี้คือน้องเขามาขายราคาถูกแล้วผมก็ได้เอารถ McLaren คันนี้มาแต่งเป็นลายของรู้สึกว่าจะเป็นลายของเกมอ่า Gran Turismo นะครับผมออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะฮะลายนี้นะครับผมจะเป็นลายสีเขียวตัดกับสีดำครับผมฝั่งทางนี้ฝั่งทางซ้ายมือจะเป็นสีเขียวส่วนฝั่งทางขวามือจะเป็นสีดำแบบเทาๆเลยครับมันจะเป็นแนวแนวแบบว่าสีทึบๆเขาเรียกว่าสีอะไรสีด้านเออเขาเรียกว่าสีด้านแต่ผมไม่ได้ทำด้านอะไรขนาดนั้นคือจริงๆรูปต้นฉบับมันที่ผมแต่งตามเนี่ยมันจะถ่ายแค่แบบนี้ครับทุกคนเนี่ยมันจะถ่ายมุมมุมนี้เลยเออแล้วแล้วผมไม่รู้ว่าฝั่งนี้เนี่ยเขาแปะอะไรไปบ้าง <laughs> ผมก็แปะแบบถ้าฝั่งนี้แปะยังไงอีกฝั่งหนึ่งผมก็จะแปะเหมือนกันไงแล้วผมก็ไม่รู้ว่าต้นฉบับมันถูกเป๊ะหรือเปล่านะฮะแต่ก็ไม่เป็นไรทุกคนผมคิดว่าทุกคนคงจะมองว่ามันจะสวยอะนะอ่าผมคิดว่าถ้าไอ้ฝั่งของคนขับตรงที่นั่งนะครับตรงข้างประตูที่เป็นเป็นดำๆของลายคาร์บอนเนี่ยถ้ามันสามารถเปลี่ยนไล่หรือว่าแปะสติกเกอร์ได้ผมคิดว่ามันคงจะออกมาได้สวยกว่านี้สำหรับตรงนี้นะเพราะว่าอันนี้คือมันปรับแต่งอะไรไม่ได้เลยนะครับทุกคนอย่างเช่นเนี่ยขนาดอ่ากระจกมองหลังมันยังเป็นคาร์บอนซึ่งอะไรที่เป็นคาร์บอนในเกมนี้เราจะไม่สามารถปรับเปลี่ยนหรือแก้ไขได้ในการแต่งรถหรือว่าพวกชุดแต่งแบบนี้มันก็ไม่มีให้เราเปลี่ยนเลยเออรถคันนี้ไม่แทบไม่มีอะไรเลยมีแค่ให้เปลี่ยนล้อแค่นั้นเองนะครับในเกมนี้ชุดแต่งนี่หายากนะฮะผมก็แต่ง <laughs> อย่างเช่นอ่าอ่าสเกิร์ตหน้านะครับผมตรงที่มันเป็นแบบเหมือนเหมือนอะไรวะเหมือนเหงือกฉลามอ่ะไอ้ตรงนี้ดำๆสองเส้นเนี่ยคือจริงๆมันของชุดแต่งอ่ะมันจะมีเว้ยแล้วมันจะโผล่มานี่คือแบบผมอยากมีไงผมก็เลยเอาเส้นดำๆมาแปะตามครับ <laughs> มันก็ออกมาเออพอดูใกล้ๆอ่ะมันก็ดูได้เว้ยแต่พอดูใกล้ๆเฮ้ยมันบ้าบอคอแตกอะไรวะเนี่ยอ่าด้านข้างก็จะเขียนว่า McLaren พี วัน จี ที อาร์ นะครับผมตรงด้านหลังของรถตรงนี้ก็จะเขียนว่า Gran Turismo เป็นอ่าชื่อเกมใน PlayStation นะครับผมถ้าใครที่รู้จักก็น่าจะเก็ตนะฮะอ่าในส่วนของสปอนเซอร์ก็นะครับผมไม่มีอะไรมากมายครับผม ยี่สิบสี่ Le Mans น่าจะเป็นรายการแข่งขัน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงโดยการที่ใช้รถแบบว่าที่ดีที่สุดของยี่ห้อนั้นมาแข่งกันนะครับผมนะก็จะมีประมาณนี้เออด้านหน้าก็จะมี PlayStation ที่อยู่ฝากระโปรงเบอร์ เก้าสิบเก้า อ่ะเราเรามาดูฝั่งนี้หน่อยฝั่งนี้มันเหมือนฝั่งนั้นไหมบอกได้เลยว่าไม่เหมือนนะฮะ <laughs> ผมก็จะพยายามแต่งให้เหมือนที่สุดแล้วผมก็ไม่รู้ว่าต้นฉบับมันแต่งแบบนี้หรือเปล่านะฮะผมก็แต่งเออแต่งแบบใช้จินตนาการตัวเองในการแต่งด้วยครับไม่ใช่ว่าจะแต่งตามแบบตามเขาร้อยเปอร์เซ็นต์นะเราก็ต้องใช้จินตนาการของเราในการแบบว่าเออออกแบบไปด้วยนะฮะผมก็ เรียกได้ว่าสวยใช้ได้เลยแล้วบอกไว้เลยว่ารถคันนี้เนี่ยผมจะไม่ขายทิ้งนะฮะผมจะเก็บไว้ขายให้ เอฟ ซี นะครับผมแบบว่าผมจะมา live stream แล้วก็มาขายให้ เอฟ ซี ทุกคนนะฮะบอกเลยว่ารอติดตามได้เลยพี่จะมาไลฟ์วันไหนหรือพี่จะแจ้งอีกทีนึงให้ทุกคนติดตามกดรูปกระดิ่งไว้กดรูปติดตามกดติดตามไว้เออนั่นแหละนะฮะคือใครที่อยากได้จริงๆเนี่ยก็ขอให้ดูคลิปพี่ให้จบด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจพี่ได้มีแรงในการทำคลิปต่อไปในทุกๆวันนะฮะก็โอเคก็จะมีประมาณนี้สำหรับรายของ Gran Turismo McLaren พี วัน นะครับผมนะสำหรับแรงม้าคันนี้ครับผมอ่าเดี๋ยวพามาดูหน่อย เดี๋ยวคงจะมีน้องๆถามมาเฮ้ยพี่พี่แม่งใช้แอป จี จี ทำอีกแล้วใช่หรือเปล่าอ่ะดูเอาเลย น้องๆคิดว่าพี่ใช้แอป จี จี ทำหรือเปล่าก็คิดเอาเองเลยแล้วกันนะเพราะเพราะว่าพี่ก็ไม่อยากจะ อะไรมากมายนะครับโอเคก็มีประมาณนี้สำหรับเซตจูนก็ปรับตามนี้เลยอ่ะก็ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้สำหรับเซตจูนนะนะก็อันนี้พี่จูนเองนะครับผมทุกคนเดี๋ยวเราเนี่ยต้องเอารถ McLaren พี วัน ไปทดสอบความเร็วประสิทธิภาพของรถว่าไอ้เจ้ารถคันนี้มันจะวิ่งได้สักเท่าไหร่กันเชียวนะฮะผมสำหรับ McLaren พี วัน โอ้โห ใครแต่งวะเนี่ยทำไมมันหล่อจังวะเฮ้ยไปครับผมมาครับทุกคนเอ้าอะไรกันครับเนี่ย <laughs> เดี๋ยวแค่เข้าเกมมาก็หลุดโลกไปเลย This world อะไรสักอย่างหนึ่ง ไปทุกคนเราไปทดสอบประสิทธิภาพความเร็วเอ้ยเอ้ยคุณตำรวจเดี๋ยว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 อย่าขับเร็วอย่าขับเร็ว ว่าไงครับคุณตำรวจ นี่บีบแตรใส่คุณตำรวจหน่อยนี่เป็นไง สักเสาไหมครับคุณตำรวจเดี๋ยวท้าตำรวจแข่งดิเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอท้าตำรวจแข่งหน่อย สักเสาไหมครับคุณตำรวจ เอาเปล่า <laughs> แม่ไม่กันเอ้ยอย่าอย่าไปขี่แรงใกล้มานะเดี๋ยวมาจับเรานะจับมั่วซั่วนะไอ้พวกเนี้ยเออโอ้เป็นตำรวจแล้วจะไปหาจับมั่วซั่วไม่ได้เออเพราะว่าบางคนเขาก็ไม่มีเงินให้ เออต้องต้องเล่นดีๆนะครับอย่าไปหาจับคนมั่วซั่วอย่างเช่นพี่ <laughs> โอเค โอ้โหรถผมโคตรแรงอ่ะดูดิแซงละ แซงละไม่รู้ว่ารถเขานี่เป็นรถสเต็ปหรือว่ารถอะไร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  เดี๋ยวก่อน ทำไมผมกดไอ้รูปตัว reset รถไม่ได้ อ๋อได้ละโอ้โหกว่าจะกดได้ทำเอาสรถกูยับเยินเลย เอาเดี๋ยว <laughs> เดี๋ยว ลายยางมันมายังไง เดี๋ยวก่อน เอางงเลย ผมยังไม่ได้ใส่ลายยางเลยเนี่ยลายสปอนเซอร์ไม่ใช่ลายอ่าลายยี่ห้อยางข้างยางเนี่ย เดี๋ยว งง what the fuck งงกันเลยทีเดียวจังหวะนี้ ผมยังไม่ได้กดใส่อะไรเลยครับ โอ้ซูป้าป่ะโอเคช่างมันเถอะไม่เป็นไร อันนี้อะไรอีกครับเนี่ยโอ้โหคุณตำรวจเต็มเลยครับ ไม่โอ้ยซูป้าซูป้า สักเสาไหมพี่ซูป้ามาสเต็ปหรือเปล่าโอ้สเต็ปนี่ว่า อืมไม่ดีไม่ดีไปหาเล่นรถสเต็ปครับมันไม่ดีครับ
ไปแล้วไปแล้วไม่มีอะไรไปแล้วไปแล้ว
อะไรไปแล้วไปแล้วไม่มีอะไร ไอ้ดันตามครับผมดันตาม ไอ้เป็นไงล่ะ เอาว่ะ Mclaren ผมก็โหดอยู่นะครับเป็นไง มา ไม่ได้ใช่รถสเต็ปด้วยเอาว่ะ Mclaren ผมก็ดันกับเขาได้อยู่ครับทุกคน ทั้งที่ผมนี่ก็ไม่ใช่รถสเต็ปด้วยซ้ำ ไอ้ขออนุญาตดูมุมมองไอ้เป็นไง เฮ้ยมีคนตามเรามา โหจังหวะนี้ความเร็วต้องขึ้นหกร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้ว โอ้ยอันนี้เรียกได้ว่าเป็นการดันแข่งกับรถสเต็ปนะครับทุกคน แม่ Mclaren คันนี้ทำความเร็วได้หกร้อยห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงกันเลยทีเดียว นี่ไม่ใช่รถสเต็ปนะฮะนี่คือรถแรงม้าปกติเลย โอ้ยโอ้ยผมโดนรถสเต็ปแซงอ่ะ ใช่หรือเปล่าวะ เอา แม่งเอ้ยตำรวจจับกูเฉย อย่าให้รู้ด้วยว่ามึงเป็นใคร กูอุตส่าห์ทำความเร็วรถอยู่โอ้โห เสียหมดเลย เดี๋ยววันหน้ากูจะใส่วอมาจับแม่งบ้างนี่แหละคือเหตุผลที่ผมไม่ชอบตำรวจด้วยทุกคน และทุกคนเห็นจากคลิปที่แล้วที่ผมทำเล่นตำรวจก็เพราะว่าผมแบบ อยากมาแก้แค้นในพวกไอ้ตำรวจที่มันจับมั่วซั่วนี่แหละครับ ดูดิเมื่อกี้ทำไมมันมาเร็วจังวะแรงม้าเท่าไหร่ พันสอง ก็ไม่ได้เยอะอะไรนั้นทำไมมันวิ่งตามผมทันวะโอ้ซูป้ารถสเต็ปเพิ่งตามมาทีหลัง <laughs> รถสเต็ปคันนี้เพิ่งตามมาทีหลังครับซูป้าโอ้โหขนาดผมไม่ใช่รถสเต็ปผมยังแบบก็แรงไงครับทุกคนก็แซงมาก่อนเลย มาซูป้ามา โอ้โหสเต็ปว่าไงวัยรุ่นเมกา เอาดิเอาดิเอาดิ ไปขอออกตัวให้ได้ออกตัวให้ก่อนเลยอะไรออกตัวให้ก่อน ให้ออกตัวก่อนเลย แล้วใครมันมาท้าแข่งวะเนี่ย ซูป้าเดี๋ยวไม่เอาเอาทางยาวเอาทางยาว เอาทางยาวดิครับเราจะดันยาวกัน เออ รถตำรวจแม่งจับมั่วซั่วเว้ย แหมซูป้าแดกครับผม เอาดิมามาไปเลยเฮ้ยมึงจะออกตัวเมื่อไหร่วะกึกกักกักอยู่นี่แหละมา เอาเลยเอาเลยเอาเลยนับดินับดิใครจะนับ ไปเลยครับกูไม่สนแล้วจังหวะนี้ ไปเลยทุกคนครับ <laughs> ไอ้คุณตำรวจออกตัวไม่ซุ้มไม่เสียงฮะ แต่มาดูความเร็วรอบปลายกันดีกว่ายังไงรถสเต็ปก็ยังตามผมไม่ทันแต่ตอนนี้เขาเริ่มจะแซงผมแล้วครับทุกคน คุณรถสเต็ปมาแล้วโอ้โหเสียงมาแล้ว Oh my god Oh shit Oh my god ไปเอาหายไปไหนละเอานี่ไง โอ้ยรอบปลายเรากำลังมารอบปลายเรากำลังมาเอาว่ารถสเต็ปกับรถไม่สเต็ปแข่งกันว่ะ เอ้ยดูดูตรงแผนที่ครับ เอา แม่งเอ้ย มึงจับมั่วซั่วแบบนี้ไม่ได้นะเฮ้ย นี่ครับถ้าใครได้ออกคลิปนะครับรู้ว่าเป็นตัวเองอย่ามาจับมั่วซั่วนะครับนะคือคนดันทางยาวกันอยู่แล้วมาจับมั่วซั่วไปหมด โอ้โห คือไม่เข้าใจครับผมว่า ทำแบบนี้ทำไมเห็นผมทำคลิปแล้วอยากทำตามว่างั้น ไม่เอานะครับผมไม่ดีนะครับสังคมแบบนี้ จับกูอีกแล้ว ก็เริ่มจะไม่ไหวแล้วจังหวะนี้ โอ้โห ไปทุกคนครับเดี๋ยวเราไปทดสอบความเร็วสูงสุดกันอีกรอบหนึ่ง เมื่อกี้กะจะทำความเร็วแบบได้เยอะอยู่ละโดนตำรวจจับอีกแล้ว มือเร็วด้วยนะไอ้พวกเนี้ย ถ้าไม่อยู่ใกล้ๆอ่ะมันจะไม่สามารถจับได้เว้ยใช่ไหมแต่ถ้าใครที่อยู่ใกล้ๆอ่ะมันจะจับได้ เด้อ
เบาๆหน่อยนะครับเคอร์ฟิวนะครับ
โอ้เบาๆหน่อยนะครับ <laughs> ได้ครับคุณตำรวจได้ครับ
เคอร์ฟิวแล้วนะ
จ่ายตังค์ให้แสง
มันคือฟิลอะไรวะ
จ่ายตังค์ให้แสงคุณตำรวจไปอยู่เฉยๆได้เปล่า
เฮ้ยมันพูดอะไรวะไม่ได้ยิน
ไม่ไม่ผมไม่อะไรผมมาดูเฉย
โอ้คุณตำรวจ
ได้ครับ
ผมจอดรถไว้ตรงไกลทำไมคุณคิดว่าผมจะปรับผมมีตังค์สิบกว่าล้านเนี่ย
โอ้คุณตำรวจจะมาจอดรถปอบกันอย่างนี้เลยเหรอวะ
ไปเลยผมมาดูเฉย
พวกเด็กเกรียนเยอะไอ้พวกเด็กเกรียนเยอะมันชอบเปิดหวอไล่
เออ
ๆอ๋อไม่มีอ่ะเฮ้ย ตำรวจมาอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
โอ้โหแม่งตำรวจเต็มไปเลย <laughs> ตำรวจเต็มเลยเดี๋ยวก่อน เอ้ย
จะไปปรับเขาจอดรถลงมาเร็วๆจะดูรถแข่ง
เอ อ พูดดีๆหน่อยเนี่ยคุณตำรวจมาดูรถแข่งเนี่ย ไปคุณตำรวจไปจอดรถดีๆเขาจะแข่งรถ
ตำรวจล้ำได้เปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณตำรวจมาดูรถแข่ง
ได้ได้ได้
มันยังไงกันแน่วะเนี่ย
เล่นเอาบ้างไหมให้เล่น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตั้งด่านตั้งด่านตั้งด่านดีกว่าตั้งด่านดีกว่า
เอายังอ่ะ
แหมมีการจะตั้งดงตั้งด่านครับผม
พร้อมยังพร้อมยัง
พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
หนึ่ง สอง สาม
โอ้โห ร <laughs> ถสเต็ปไปชิบหาย <laughs> กูจะสู้ได้ไหมเนี่ย ไม่เป็นไรทุกคนเราไปดูรอบปลายเอาครับ เราไปดูรอบปลายเอา โอ้โหสู้เฮ้ย ไอ โอ้โหเดี๋ยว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 กลับไปฟ้องก่อนกลับไปฟ้องไอ้คนที่จอดอยู่ตรงนั้นก่อน โอ้อยู่ดีก็จับเฉยเฮ้ยเมื่อกี้เขายังไม่ได้จับเลย โหอะไรกันครับเดี๋ยวเราฟ้องคุณตำรวจก่อน รถสีขาวจับผมอีกแล้วทุกคน แม่ง มันเกรียนจังวะนี่ผมฟ้องไปว่าตำรวจจับผม
รถแม่งมีแต่รถแรงๆมาแถวนี้
ผมมาฟ้องตำรวจครับทุกคนว่ามีตำรวจจับผม <laughs> เออนี่มันต้องฟ้องคนที่แบบว่าพูดเป็นนะฮะเจรจาเป็นฮัลโหลได้ยินไหมครับได้ยินไหมครับ แม่คุณตำรวจประชมรถแล้วทีนี้ <laughs> เอ้ยไป ไหนเราพาตำรวจซิ่งหน่อยวันนี้เออ ไหน ไหนรถเราไม่แรงเลย รถเราไม่แรงฮะแต่วันนี้เราจะพาตำรวจไปซิ่งกัน <laughs> คุณตำรวจอยากซิ่งรถด้วยเว้ย เอาอะ คุณตำรวจบอกว่าแถวนี้มีแต่รถแรงๆเอ๊ะไอ้นี้จะก็จับอีก แม่จับคนมั่วซั่วไปหมด โอ้โหแถวนี้มีแต่วัยรุ่นอเมริกาเต็มไปหมดเลย ไปพาตำรวจซิ่งหน่อยครับ เอาว่ะ ความเร็วตอนนี้ก็ทำได้หกร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงทุกคน ก็ คือกูวิ่งได้แค่ไม่กี่รอบครับวิ่งมาก็โดนตำรวจจับวิ่งมาก็โดนตำรวจจับอยู่ตลอดคือไม่เข้าใจเหมือนกันว่าจะเล่นเกรียนแบบนี้ทำไมฮะ โอ้ชิบหายแล้วคุณตำรวจน้ำมันจะหมด <laughs> เอ้ยโอ้ผมน่าจะพูดไม่ได้นะถ้าจะ
โอ้โหแรงไปหกร้อยกว่า
จะได้ขอตังค์ตำรวจนะมีการแรงไปด้วยนะแหม ธรรมดาธรรมดา ไม่สนครับวิ่งกลับเลยครับผม
มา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 
ไม่สนเลยครับวิ่งกลับเลย เออ คือรถสเต็ปครับสู้ยากครับไอ้พวกออกตัวแรงๆอ่ะคือถ้ารอบปลายเนี่ยเราพออาจจะสู้ได้อ่ะรอบปลายแต่รอบต้นนี่คือไม่ไหวครับ Mclaren ผม รอบต้นนี่คือไม่ไหวจริงๆ เอาน้ำมันจะหมด <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณตำรวจครับขอเติมน้ำมันหน่อยครับ โอ้น้ำมันหมดโอ้โหเสียตังค์ซื้อน้ำมันเป็นหมื่น บ้าบอคอแตกมีใครอยากได้รถคันนี้ไหมครับทุกคนถ้าใครที่อยากได้นี่ดูคลิปนี้ให้จบเลยนะครับแล้วก็กดไลค์ให้พี่ด้วย โอ้แถวนี้เอ้า จับอีกแล้ว โอ้ จับผมอีกแล้วครับคุณตำรวจครับแม่คุณตำรวจจับผมอีกแล้ว โอ้ไม่เข้าใจวัยรุ่นอเมริกาไม่เข้าใจสิ่งนี้จับมั่วซั่วไปหมดครับ อย่าไปหาทำนะครับมาถึงตรงนี้แล้วก็จับกูอีก เออ แหมจับมั่วซั่วไปหมด นี่เอาคุณตำรวจมาส่งถึงที่แล้วครับ ลงมาคุณตำรวจลงมาคุณตำรวจอยู่นั่งจะนั่งอยู่แบบนั้นไม่ได้แล้วนะ
โหแรงมากครับรถแม่งวิ่งอยู่หกร้อยกว่า
<laughs> คุณตำรวจชมว่ารถแรงมากครับวิ่งหกร้อยกว่า
คันนี้แม่งแรงชิบหายอ่ะหกร้อยกว่า
เออเป็นไงรถธรรมดา Mclaren ก็ธรรมดารถซุปเปอร์คาร์จะให้วิ่งสี่ร้อย สามร้อยมันไม่ใช่
เฮียนี่ก็เปิดหวอจัง
เออนี่ก็เปิดหวอจังฮะเขารำคาญกันเห็นไหม ไอ้นี่มันมารวมตัวอะไรกันวะเนี่ย มีแต่ตำรวจตำรวจไหนยืนไม่กลัวรถชนเลยเรา
คันแรงๆไอ้เหี้ย
ไม่ได้คันแรงๆ <laughs> ผมน่าจะพูดได้นะผมจะได้คุยกับเขา
ขอก่อรถไปดูหน่อยดิ
มันน่าจะสนุก เออ อันนี้อะไรกันครับโอ้โหมีรถตู้ด้วย <laughs> มาครบหมดวันเนี้ย มาแม่งทุกแนวทุกคันเลยโอ้โห พรทับด้วย <laughs> โอ้โหเดี๋ยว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  ทุกคนเห็นอะไรไหมโอ้เชิด <laughs> โอ้คุณตำรวจเฟี้ยวมาก <laughs> โอ้ชอบมาชอบชอบชอบ เดี๋ยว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 ทำไมรถมันวิ่งอย่างนั้นวะน่ะ มีคนขับเหรออ๋อสงสัยมีคนขับอยู่
รถหนังโป๊วะ
<laughs> กูชอบ
พอนับด้วยไอ้เหี้ย
ชอบชอบลายท้ายรถเหรอโคตรที่เลยโอ้โหเป็นลายแบบการ์ตูน
เฮ้ยเจ้าหน้าที่ตำรวจ
เจ้าหน้าที่ตำรวจวะ
ยึดแม่
เจ้าที่ตำรวจจับมั่วซั่วไปหมดเจ้าที่ตำรวจนะ เออโคตรมั่วเลยครับ จับมั่วไปหมด เอาว่ะเอาว่ะ
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาให้หมด
มา อ่า
มาดิแข่งเปล่ารถตำรวจอ่ะมาดิเฮีย
อะไรครับอะไรครับ
ไม่กลัวหรอกมาเลย
<laughs> กูนับถึงศูนย์แล้วเว้ย <laughs> เออเอาว่ะเอาว่ะ มีการแข่งกันเกิดขึ้นฮะแม่วันนี้มาปิดถนนครับผมปิดถนนแข่งรถกันเออเดี๋ยวก่อน แม่ตำรวจทิ้งผมไปหมดเหลือผมแค่คนเดียวแล้วจังหวะนี้ อิมเพรซ่า ซูบารุอิมเพรซ่าผมชอบนะรถซูบารุคันนี้ สวยดีครับเดี๋ยวผมจะแต่งอยู่ สวยดี ตำรวจจ่า <laughs> เอาว่ะเอาว่ะ โอ้ผมชอบว่ะผมชอบแค่ไม่มีลายอะไรมันก็สวยอยู่นะอิมเพรซ่าคันนี้แต่ผมไปเอารถแรงผมมาจอดด้วยดีกว่าว่ะเออวันนี้ก็ดูกันไปยาวๆนะฮะทุกคนถ้าเบื่อก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะฮะนี่เป็นไงรถเรานี่แมคคาริน เออ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งมาเอาไปจอดก่อน โอ้โทษโทษโทษ โทษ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 มันต้องเอามาจอดก่อนเออมันต้องมาจอดข้างกันแบบนี้ แหม เออ เออรอๆไป McLaren พี วัน ขับได้นะขับได้ลองดูไหม นี่กดรูปหัวใจ เออเป็นไง ตำรวจจ่า เป็นไง McLaren ไลในเกม Gran Turismo เลยนะเนี่ยไม่ใช่ธรรมดานะเนี่ย เออแต่งมาสุดจริงคันนี้บอกเลยว่า โคตรสวย คือรถผมไม่ใช่รถสเต็ปนะโอ้โหแรงม้าหนึ่งหกหนึ่งพันหกร้อยแต่แรงบิดแรง torque อยู่ที่สองพันแปดมึงบ้าไปแล้ว <laughs> มึงมึงโหดกว่ารถสเต็ปอีกนะเนี่ยเออของผมแค่ สองพัน กว่าเอง เออเอาไปทุกคนเดี๋ยวเราเปลี่ยนด่านไปเล่นการ Desert กันดีกว่านะฮะเดี๋ยวเราไปหา แบบชมตลาดหน่อยณเวลาตีสองครึ่งตอนนี้ก็เป็นเวลาดึกมากๆแล้วแล้วผมจะมาชมตลาด ว่าตลาดนี้มีคนขายรถถูกๆให้เราหรือเปล่า โอ้รถใครวะนะโคตรหล่อเลยเดี๋ยวผมไปดูนี่ดิทำไมเห็นตังค์ขึ้นโอ้โหเป็นหมื่นแล้วทุกคน อันนี้คือร้านเบอร์เกอร์ที่เราซื้อไว้เมื่อ part ที่แล้ว นี่ครับอ๋อตังค์มันขึ้นแบบนี้นี่เอง คือมันจะขึ้นแบบนี้ไปเรื่อยๆใช่ไหมถ้าเราออนไลน์แต่ถ้าไม่ออนไลน์แสดงว่าไม่ขึ้น ใช่หรือเปล่า น่าจะใช่น่าจะใช่นะฮะ โอ้ตอนนี้ก็เป็นเวลาตีสองในชีวิตจริงนะฮะคือตอนนี้ที่พี่ทำคลิปอยู่ตอนนี้เป็นเวลาตีสองครับทุกคน ก็ยังมีคนเล่นอยู่นะค่อนข้างจะเยอะอยู่นะแต่ตลาดนี้เงียบกริบเลยครับผมไม่มีคนเลย ตลาดคือเงียบไม่มีคนเลยเดี๋ยวเราเอออะอะอะ อะไรเนี่ย เอ อี แปดหก เดี๋ยว เดี๋ยวออกให้เดี๋ยวออกให้ เออไป เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ อาร์ สามสิบห้า Monster ว่ะ โอ้โคตรสวยโคตรหล่อโอ้ทุกคนผมว่าเราไปหาขับรถเล่นกันดีกว่าครับ รถตู้มาขอแลกรถเดี๋ยวก่อน <laughs> ก็หล่อเกินนะครับโทษทีรถพี่หล่อเกิน ผมว่าผมไม่อยู่แล้วตรงนี้เราไปหาขับรถเล่นชิวๆกันดีกว่า ขับแม่งแบบไปเรื่อยๆกันดีกว่า เอ้ยจะมาขอแลกทำไมเนี่ยก็บอกว่าไม่แลกไง โอ้โหมีคนจะมาขอแลกแมคคาเรนก็ธรรมดาครับทุกคนก็รถพี่มันหล่อเกินแบบไม่ควรจะอยู่ในสายตาผู้คน เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> แล้วมันซูเปอร์ไลน์อ่า อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น นี่หว่า ไปขับรถเล่นชิวๆกันดีกว่า จากคลิปที่แล้วเราก็ได้ไปรีวิวบ้านใช่ไหมเออก็คลิปนี้เนี่ยก็อ่าไม่ไม่ไม่มารีวิวบ้านนะจะมาขับรถเล่นชิวๆกันดีกว่าขับแม่งอ้อมเมืองเลยฮะที่ไหนไม่เคยไปจะไปแม่งให้หมดเลยวันเนี้ย มาทุกคนหวังว่าทุกคนจะไม่เบื่อกันนะครับ เอ๊ะเอาเดี๋ยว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  เดี๋ยวก่อนทำไมรถผมมันลื่นแบบนี้ เดี๋ยวผมขอไปแวะปั๊มน้ำมันเมื่อกี้ก่อนผมรู้สึกว่าทำไมปั๊มน้ำมันรู้สึกว่ามันแปลกๆนะ เอ้ยปั๊มน้ำมันแบบนี้ทำไมที่ที่มีคนเยอะๆไม่มีวะเนี่ย ปั๊มน้ำมันดีๆมันต้องมีป้ายแบบนี้ครับบอกราคาเออเนี่ยลิตรละสอง ลิตรละสองจุดสามสาม เออมันต้องแบบนี้ คือร้านปั๊มน้ำมันที่เราเคยไปมามันไม่มีป้ายแบบนี้นะส่วนมากมันมีแต่ปั๊มน้ำมันเฉยๆใช่หรือเปล่าวะหรือกูคิดไปเองวะ <laughs> โอ้นี่มันแกรนด์แคนยอนนี่วะ เอ้ย มีภูเขาที่ใหญ่โตมโหฬารเอ้ยตรงนี้มีตังค์ด้วยเก็บก่อนเดี๋ยวน้องๆจะหาว่าพี่ไม่เก็บตังค์อีก ไหนได้ห้าพัน เอ้ยทางนี้น่าจะไปเมืองเอ่อเมลเทนหรือเปล่า ถนนคุ้นๆไม่ใช่ว่ะไม่ใช่ อันนี้น่าจะเป็น city ใช่หรือเปล่าวะ โอ้โหถนนค่อนข้างจะหลอนนะอะไรแดงๆ ไฟเหรอ นี่ไง อ๋อ เมืองเมลเทนจริงๆเนี่ย เมืองที่มีแต่หุบเขาเมืองที่เราเอา เอ อี แปดหก อากินะมาปีนขึ้นเขาอะครับใครที่ไม่ได้ดูไปดูเลยนะ เนี่ย อ๋อด่านนี้มันต่อกันมาแบบนี้นี่เอง อันนี้ผมก็เพิ่งเคยมานะฮะ ผมก็ยังไม่เคยมาเลย ถ้าผ่านตรงไหนที่มันเป็นอ่า ตรวจจุดแบบนี้อะไรว่าตรวจจุด <laughs> ตรวจรับอ่าตรวจไอเขาเรียกว่าตรวจเสียตังค์ จุดเสียตังค์มาตรวจเสียจังอะไรแหละเออแล้วมันจะข้ามไปแมปใหม่โอ้โหบรรยากาศดีมากเว้ย โอ้นี่ผมเพิ่งเคยมาโอ้โหบรรยากาศดีทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีบ้าน มีบ้านริมทางด้วยอย่างนี้ผมต้องไปแวะหน่อยแล้วกัน โอ้โหบ้านริมทางไม่ใช่บ้านริมทางสิบ้านริมเขา โอ้โหบรรยากาศดีมากครับ โห คือดีอ่ะเนี่ยมีหมู่บ้านมีอะไรด้วยเฮ้ยอย่าบอกนะว่าตรงนี้ซื้อบ้านได้ด้วยอ่ะ มันไม่น่าจะได้ไม่น่าจะได้แต่มีตังค์ให้เราเก็บครับเดี๋ยวเก็บตังค์ไปก่อน ชิงได้มาหกพัน ห้าอันอันที่ห้าได้หกพัน โอ้ตรงนี้มันเป็นหมู่บ้านแล้วทางนี้มันลงไปไหนอะ มาขอแลกรถอีกแล้ว อ๋อมันเป็นทางลงมาแบบนี้ ไปครับทุกคนครับเดี๋ยวเราไปซิ่งกันต่อฮะโอ้โห รถโยกรถโยก อ่ะซิ่งกันต่อโอ้โหบรรยากาศดีเหมาะกับทางไปนาบ้านผมซะเหลือเกิน ไม่ใช่เหมาะสิเหมือนกับทางไปนาซะเหลือเกิน เนี่ยมีป่ามีหุบเขาเออ นี่มันทางไปนาชัดๆ <laughs> ทางไปนามีใครรู้จักบ้าง เอ้ยตรงนี้มีสะพานหรือว่า หรือว่ามันจะเป็น ไม่ไม่มีอะไร เออแล้วเบรกรถเป็นไรอ่ะชอบค้างอ่ะไม่เข้าใจว่ะ กินลมชมวิวกับ McLaren พี วัน เอารถซุปเปอร์คาร์ระดับนี้มาขับรถเข้าป่า เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทางมันจะอ้อมพาผมไปที่ไหนเนี่ยเนี่ย บอกนะว่าอ้อมกลับที่เดิม ไม่น่าจะใช่น่าจะอ้อมเข้าเมืองนะ ไปซิ่งกันเลยดีกว่าทุกคนครับ ยังไม่เลิกยังไม่ล้มเลิกความคิดกับการที่จะมาแลกรถอ้าวคันนี้เป็น Subaru Impreza อ๋อตรงนี้มีปั๊มน้ำมันด้วย โคตรเท่โคตรเอาโอ้ยโอ้ยรถพัง ไปไปโอ้โอ้กระตุกกระตุก โหลดแมป เดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งตลาดกันดีกว่าทุกคนเผื่อจะได้รถฟรีกลับบ้าน ผมน่าจะอยู่แถวๆนี้นะที่เขาปาร์ตี้รถกันน่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ย <laughs> เป็นไรเว้ย หน้ารถนี่ยับหมดแล้วจังหวะเนี้ย ต้องเอารถไปซ่อมก่อนที่ซ่อมรถอยู่ตรงไหนวะ ที่ซ่อมรถอยู่ตรงไหนเอ่ยอ๋อผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน ไม่เป็นไรไม่ซ่อมแม่งละแล้วเราไปช้อปปิ้งกันเลยดีกว่า โอ้ แรงรถแรงขนาดนี้มันขึ้นเขาไม่ได้เออไม่ใช่ขึ้นเนินไม่ได้ โอ้มีแต่คนขอแลกรถ ธรรมดาครับทุกคนรถพี่มันแรงเออไม่ใช่รถพี่มันเท่นะฮะ ก็มีแต่คนมาขอแลกครับ อ่ะเดี๋ยวเราไปช้อปปิ้งกันหน่อยซิว่ามีผู้คนมากมายอ่ะเดี๋ยว อ๋อมันคนละด่านกัน <laughs> ก็ว่าอยู่แม่มาผิดที่นี่เขามามุงกันอยู่ตรงนี้ด่าน Desert เออแล้วผมมาทำอะไรอยู่ตรงนี้วะเนี่ย โอ้โอเคย้ายด่านแป๊บ กลับมาอยู่ที่ด่านไฮเวย์กันอีกครั้งทุกคน เพราะว่าไปเล่นด่านอื่นแล้วรู้สึกว่าทางมันไม่ค่อยเอื้ออำนวยสำหรับ McLaren พี วัน ของพี่ในวันนี้เลยโอ้วัยรุ่นเมกาพากำลังพากันดันมาเลยครับ เดี๋ยวเราเนี่ยอะผมผมวิ่งไปทางไหนวะอ้าวผมวิ่งกลับดีกว่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยวิ่งกลับมาอีกรอบหนึ่งทุกคนฮะ แม่วันนี้ทดสอบความเร็ว หลายรอบซะเหลือเกินแต่ไม่ได้ไปแวะดูบ้านตัวเองเลย ไม่เป็นไรเดี๋ยวคราวหน้าไว้พี่มีตังค์เดี๋ยวพี่จะซื้อบ้านหลังที่สอง นะฮะเดี๋ยวจะพาไปรีวิวใหม่อีกรอบนึง เออสำหรับบ้านหลังที่สองของพี่ แต่วันนี้เรามาซิ่ง McLaren กันก่อน เอาให้สุดแล้วหยุดที่เจ็ดร้อยกิโลเมตรต่อชั่วโมงขอเถอะนะ มันเกือบจะถึงนะรถคันนี้วิ่งได้ประมาณสูงสุดที่พี่วิ่งได้รถคันนี้มันได้ถึงหกร้อยแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง มันก็ถือว่าแรงมากๆแล้วนะ เออจริงๆ McLaren เนี่ยมันเป็นรถที่แรงอยู่แล้วนะแต่นี่คือแบบเอออัพอัพเพิ่มไงเอออยากให้มันแรงกว่าเดิมแต่รอบปลายนี้บอกเลยว่าพอๆกับรถสเต็ปอะครับนะ <laughs> เกือบเจ็ดร้อยอ่ะ เออแรงโอเวอร์เกิน นะฮะ ไปฮะทุกคนนี่ใกล้จะสุดทางแล้วหรือเปล่านี่หกร้อยเจ็ดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่ถึงหกร้อยแปดสิบด้วยซ้ำ โอ้ ไอ แปด ว่ะ มีใครอยากให้ผมแต่ง ไอ แปด หรือเปล่าทุกคนครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใจเย็นเฮ้ย ผมเพิ่งวิ่งมา ตามไม่ทันเอ้ย McLaren McLaren เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอรุ่นเดียวกันแล้วว่ะ เจอรุ่นเดียวกันแล้วว่ะ McLaren พี วัน ถอยถอย โอ้กล้องหมุนจนหัวหมุนตามแล้วตอนนี้ เอาว่ะ McLaren พี วัน สองคัน นี่เป็นไง เอ้ยไอลายยางของผมที่มันขึ้นมาเองมันออกไปแล้วครับ <laughs> สองหกห้าเก้าโอ้โห ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ แรงแรง torque อยู่ที่ สองพันหกร้อยห้าสิบเก้า โอเวอร์เกินไปละ McLaren คันนี้โอ้แต่ฝากระโปรงหน้านี่ทำคาร์บอน Kevlar เลยนะไม่ธรรมดา นี่ McLaren สองคันจอดข้างกัน อี เค ถึงกับงงเอาไม่ใช่ อี เค เอฟ เค Civic เอฟ เค ถึงกับงงเฮ้ย McLaren นัดกันมาบอกว่าเนี่ยทำไมมาจอดข้างกันสองคันโอ้ฝากระโปรงก็สวยดีนะลายคาร์บอน Kevlar เป็นอะไรที่โคตรจะเฟี้ยวฟ้าวแต่วันนี้ผมไม่ได้ไปแข่งอะดิ เอ้ยใครเร่งรถวะ เฮ้ย พี วัน เอาวะ เอาวะ พี วัน อยากท้าวะ โอ้โหทุกคนดูแรง torque แต่ละคัน ไป โอ้โห มาเอาดิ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 รอบปลายนี่บอกเลยว่ารถคันนี้สุดจริง McLaren ผมเนี่ย รอบปลายนี่สุดจริง อันนี้เขาแข่งมาหรือเปล่าวะผมไม่กล้าหันกล้องไปดูด้านหลังเดี๋ยวขออนุญาตปรับกล้องดิเฮ้ยมาว่ะมาว่ะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห McLaren แซงผมไปแล้ว โอ้แรงเกิน แรงเกินไปแล้วรถเราอ่ะบางทีอ่ะแรงเกินไป ทุกคนคิดว่ารถคันนี้มันทำมาหรือเปล่า แน่นอนใช่เลยพี่คิดว่าทำมาเพราะว่าแรงม้าเท่าไหร่สี่ร้อยห้าร้อยแต่แรง torque เกือบ สามพัน มึงบ้าไปแล้ว แรงเกิน โอ้โห สู้ไม่ได้เลยเนี่ยเราวิ่งเกือบเจ็ดร้อยยังสู้ยังสู้ไม่ได้เลยรอบปลายเขามาโหดมากครับทุกคนฮะ โอเคไม่เป็นไรช่างมันก็ตามนั้นนะฮะ ก็โอเคนะครับทุกคนครับสำหรับการรีวิวเจ้า McLaren พี วัน ในวันนี้ก็น่าจะจบไว้เพียงเท่านี้แล้วนะฮะก็กดไลค์กด Subscribe ให้พี่ด้วยนะฮะเดี๋ยวพี่จะเก็บรถคันนี้ไว้เก็บรถคันนี้ไว้ <laughs> พี่จะเก็บรถคันนี้ไว้มาทำการแบบว่า stream อ่าขายให้น้องๆ เอฟ ซี นะครับใครที่อยากได้รถคันนี้บอกเลยว่า ดูคลิปนี้ให้จบนะครับแล้วก็กดติดตามกดกระดิ่งไว้เดี๋ยวพี่จะแจ้งเตือนในชุมชนของ YouTube อีกทีหนึ่งว่าพี่จะมา live stream วันไหนบอกได้เลยว่ามันใกล้ครบกำหนดละบอกไปแค่นี้แหละเอ๊ะใครที่อยากได้ก็รอกันเลยนะครับดูคลิปนี้จบด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ